คอปเตอร์ สุดทน แท็กตรงถึงนายกกลิ่นกัญชาลอยคลุ้งทั่วคอนเสิร์ต คอปเตอร์ สุดทน แท็กตรงถึงนายกกลิ่นกัญชาลอยคลุ้งทั่วคอนเสิร์ตกลายเป็นสังคมไร้คุณภาพวอนควบคุมจริงจัง เรียกว่าเซ็งสุดๆ ไม่ม่วนจอยใดๆ ทั้งที่ไปดูคอนเสิร์ตศิลปินที่ชื่นชอบแท้ๆสำหรับหนุ่มคอปเตอร์ภานุวัฒน์เกิดทองทวีที่ล่าสุดเจ้าตัวมีโอกาสได้ไปชมคอนเสิร์ต Coldplay Music of the Spheres World Tour Bangkok เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่กลับหมดสนุกเมื่อพบกลิ่นกัญชาลอยคลุ้งไปทั่วกลายเป็นสังคมไร้คุณภาพเมื่อไหร่จะได้รับการควบคุมจริงจัง วันนี้ผมไปดูคอนเสิร์ต Coldplay มาครับ บอกตามตรงว่าไม่จอยจอยได้นิดเดียวก็รู้สึกเซ็งสุดๆ กัญชามันเสรีจนใช้สันทนาการกันได้อย่างไม่ต้องเกรงใจชาวบ้านกันเลยหรือไงครับ เอาตั้งแต่เดินเข้ารั้วราชมังกลิ่นก็ลอยฟุ้งแล้วระหว่างทางเดินไปเข้าสเตเดียมนี่ไม่ต้องพูดถึง และระหว่างการแสดงขนาดผมนั่งอยู่อัฒจันทร์ชั้นสามบนดอยที่เป็นบัตรนั่งยังมีกลิ่นการใช้กัญชาละออยคลุ้งมาเป็นระลอก สี่ถึงห้า ครั้งได้ ซึ่งมันทำให้ผมหมดอารมณ์ที่จะสนุกกับคอนเสิร์ตเลยผมลุกไปเข้าห้องน้ำก็ยังเจอคนใช้ซึ่งผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเดินหนี จริงๆคอนเสิร์ตดีมากนะครับทั้งแสง สีเสียงแต่ดันมีเรื่องแบบนี้มาทำให้หงุดหงิดใจ เสียทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกายครับ ผมตั้งคำถามจริงๆนะเมื่อไหร่มันจะถูกควบคุมการใช้อย่างจริงจังสักที่สังคมบ้านเรามันไร้คุณภาพขนาดนั้นเลยหรอครับกลายเป็น destination for สายเขียวไปแล้วใช้กันทั้งคนท้องที่ทั้งนักท่องเที่ยว ในระหว่างพวกคุณเพลิดเพลินกับกัญชาในที่สาธารณะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเพลิดเพลินไปกับคุณนะครับ อย่างน้อยก็มีผมคนหนึ่งนี่แหละที่เป็นทุกข์สุดๆ นอกจากนี้หนุ่มคอปเตอร์ยังโพสต์ข้อความแท็กตรงถึงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยว่า แมสลาไม่ฝากอะไรครับ ขอฝากเรื่องให้ท่านรัฐมนตรีสทคอลเนิน ท่านนายกทวีสิน ใส่ใจเรื่องนี้ทีครับ บรรยากาศในสังคมเขียวไปหมดแล้วครับ